ก็ต้องบอกต้องยกระดับนะครับจากเดิมเนี่ยเราเป็นพื้นที่เขียวคือเรียกว่าเฝ้าระวังธรรมดา นะครับก็เป็นไปตามมาตรการนะฮะเพราะว่าก็ต้องรับสัญญาณในเรื่องของความปลอดภัยพี่น้องประชาชน นะเราให้ปรับลดกิจกรรมบางอย่างลงไปณเวลานี้มีผู้ สงสัยแล้วก็ยังไม่ยืนยัน 100% แต่ว่าก็เชื่อว่าได้รับเชื้อนะครับเนื่องจากการตรวจครั้งแรกเนี่ยพบ1รายแล้วก็มีการขยายไปยังเขาเรียกว่าตรวจสอบไปยังครอบครัวใกล้ชิดผู้ที่ร่วมเดินทางวิ่งรถทัวร์ที่มาจากนครราชสีมานะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ได้ส่งพื้นที่ไทม์ไลน์ไปให้ทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องแล้ว นะครับการเป็นพื้นที่เฝ้าระวังสูงเนี่ยนะครับเรามองทั้งสองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดที่จะเกิดขึ้นกับ ความเสี่ยงจากการที่มีผู้เดินทางเข้ามาในช่วงหยุดยาวก็ดีในช่วงวันปีใหม่ก็ดีเนี่ยนะครับแล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับ กิจกรรมธุรกรรมในที่สมุทรสาครคือเรื่องอาหารการกิน นะครับเรื่องของแรงงานดังนั้นก็ ในตอนในนี่นะครับ มาตรการที่เราประกาศก็คือการให้ใส่หน้ากาก 100% นะครับในเมื่อออกที่สาธารณะเป็นประกาศก็ต้องบังคับใช้กฎหมาย นะครับแล้วก็ การให้พื้นที่ที่มามีกิจกรรมต่างๆเนี่ยนะต้องใช้มาตรฐาน เรียกว่าเข้มข้นด้านสาธารณสุขก็คือระยะห่างหน้ากากอนามัยแล้วก็การล้างมือทำความสะอาด นะครับการล้าง ตลาดหรือชุมชน นะครับที่ มีผู้คนไปใช้กิจกรรมหนาแน่น นะครับซึ่งจะเริ่มปฏิบัติการตั้งแต่บ่ายนี้เป็นต้นไป นะครับรวมถึงพื้นที่รอบตอนนอกไม่ว่าจะเป็นอำเภอต่างๆที่มีการรวมกลุ่มชุมนุมกัน นะครับ มาตรการตอนในอีกอันหนึ่งก็คือนะครับการเตรียมพร้อมของบุคลากรทางการแพทย์นะครับและสาธารณสุขนะที่จะโต้ตอบสถานการณ์อย่างรวดเร็ว นะโดยการตั้งศูนย์ EOC ระดับจังหวัด และอำเภอพร้อมที่จะต้อง conference นะครับติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด นะครับกับผู้ที่ พบถึงไทม์ไลน์เกี่ยวกับความเสี่ยงอันอาจจะเกิดขึ้นอาจจะเป็นรายที่1หรือรายต่อๆไปนะว่าในวันนี้เข้าพื้นที่อุบลราชธานีแล้ว นะครับ มาตรการในเรื่องของ การเตรียม พื้นที่สำรองสำหรับการดูแล นะครับการ quarantine เช่น local quarantine นะครับการ quarantine การ รักษาพยาบาลในโรงพยาบาลต่างๆรวมถึงโรงพยาบาลสนาม นะครับสำหรับชายแดน นะฮะซึ่งต้องเรียกว่าการเข้าออกของ แรงงานนะครับที่ผิดกฎหมาย นะวันนี้ต้องสั่งซีลทุกหน่วยทุกพื้นที่ใช้กองกำลังผสมระหว่างทหารตำรวจและภาคประชาชน นะฮะรวมถึงพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านต้องสอดส่องดูแลคนที่เข้าออกในหมู่บ้านคนที่ เดินทางอาจจะมีการข่าวในเรื่องของการเข้าออกแรงงานแล้วใช้มาตรการผลักดัน นะโดยผลักดันดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วผลักดันออกไปให้รวดเร็วที่สุดไม่ให้ตกค้างอยู่ที่พื้นที่ของเราซึ่งขณะนี้วันนี้เราก็มีการ ประชุม conference กับ ทางไกลกับทาง ประเทศเพื่อนบ้านโดยยิ่งสปปล.สาธารณรัฐประชาชนลาวนะครับ ที่แขวงจำปาสักวันนี้รองสุภสิทธิ์ก็ พูดคุยอยู่นะครับนะเพราะว่าจะมีข้อ กังวลในเรื่องของผู้ป่วย นะผู้ป่วยที่เป็นโรครุนแรงนะครับรักษาต่อเนื่องนะครับเราต้องมีการปฏิบัตินะไม่ว่าจะเป็น มาตรฐานเรื่องของการ ส่งตัวจาก ต้นทาง สถานกงสุล นะครับแล้วก็ รายงานของความจำเป็นการรับการรักษาหากเป็นผู้ป่วยประสบอุบัติเหตุหรือเหตุการณ์อันไม่จำเป็นเราก็จะให้ทางประเทศเพื่อนบ้านนั้นได้ดูแลอันนี้ก็เป็นหนทางยุติธรรมสำหรับสินค้าชายแดน นะที่มีผู้นำสินค้าเข้าออกซึ่งปริมาณต้องบอกว่าช่วงนี้ปีใหม่ก็จะมีรถส่งสินค้าออกทั้งเข้านะทั้งอาหารทั้งสิ่งจำเป็นต่างๆรวมถึงสินค้าและต้นทุนก็จะควบคุมเรื่องของการตรวจคัดกรองส่งสินค้าไม่ให้มีการใช้ การขนส่งเนี่ยนำเอา คนลักลอบเข้ามาด้วยรวมถึงจำกัดคน นะได้เฉพาะพนักงานขับรถกับผู้ควบคุมสินค้าเท่านั้นไม่ให้เกินหน่วยนี้และทุกคนต้องเข้าระบบการคัดกรองตรวจเชื้อ นะครับอันนี้ก็เป็นมาตรการที่ต้องเข้มนะสกัดกั้นทั้งตอนนอกและรอบในซึ่งตอนนี้เราถือว่าก็มีความเสี่ยงมากที่สุดก็คือยกระดับจากระวังสูงสุดแล้วเนี่ย นะครับพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาจากพื้นที่ นะครับที่พื้นเสี่ยงหรืออาจจะผ่านหรืออาจจะเดินทางมากับ ไทม์ไลน์ของ กลุ่มที่ถูกระบุว่ามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดเนี่ยก็ขอให้ท่านนะอย่าได้กลัวให้แจ้ง นะครับให้ติดต่อกับหน่วยสาธารณสุขในพื้นที่และอสม.รวมถึงเมื่อเข้ารับรักษาตัวในโรงพยาบาลใดก็ตามเนี่ย นะเราก็จะให้โรงพยาบาลนั้นรายงานซึ่งอาจจะไม่ใช่โรคเกี่ยวข้องกับโควิดแต่ว่าจะเป็นโรคที่ต้องเฝ้าระวังเช่นอาการ ทางเดินหายใจอันนี้ก็ต้องเติมเรื่องของการให้บริการสถานพยาบาลต่างๆต้องแจ้งให้กับทางจังหวัดครับอันนี้เป็นมาตรการภาพรวมโดยกว้างสุดท้ายก็คือเรื่องการรณรงค์ประชาชนครับให้ตระหนักแล้วก็ไม่ตระหนกนะครับไม่ว่าเราจะมีผู้ติดเชื้อเราเคยติดถึง15คน แต่ครั้งนี้มาตรการที่เรามีประสบการณ์ในการสกัดกั้นควบคุมเนี่ยเราเชื่อว่า พร้อมที่จะ เรียกว่าเผชิญสถานการณ์ได้ด้วยความรอบคอบแต่ขอสำคัญคือว่า นะครับขอให้ทุกคนได้ร่วมมือกันอีกครั้งหนึ่งการ์ดต้องสูงขึ้นเหมือนเดิม นะสูงขึ้นเหมือนเดิมถือว่า เรียนรู้การตั้งการ์ดที่เข้มแข็ง นะครับนั่นก็คือ3มาตรการหน้ากากระยะห่างแล้วก็ความสะอาด นะครับแล้วก็ลดการหลีกเลี่ยงเดินทางที่ชุมชนหนาแน่นนะครับในทุกโอกาสในช่วงปีใหม่ นะครับลดใจ นะครับเที่ยวปีใหม่อยู่ที่บ้าน นะครับลดการออกมา ร่วมในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงครับ
ครับคือตอนนี้เราก็จะต้องประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบไทม์ไลน์ของผู้ที่ติดเชื้อก่อนอันดับแรกนะครับว่าผู้ที่ติดเชื้อเขาไปที่ไหนมาอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ถ้าใครที่มี ความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นนะครับก็ให้มารายงานตัวแล้วเราก็จะจัดทีมลงไปดูให้แล้วก็เราได้จัดทีมลงไปสอบสวนแล้วว่ามีกลุ่มเสี่ยงสูง ที่เกี่ยวข้องใครบ้างแล้วก็จะนำไปสู่การเฝ้าระวังและก็ตรวจหาเชื้อต่อไป นะครับส่วนของโรงพยาบาลเองเนี่ยก็ได้มีการจัดการในเรื่องของการจัดห้องแยกโรค เรามีเวลาเตรียมตัวในการสำหรับที่ผ่านมาหลังจากที่ จังหวัดอุบลราชธานีมีผู้ติดเชื้อไป15รายเว้นระยะห่างไป260กว่าวันนะครับก็ ตอนนี้เราเตรียมทั้งเวชภัณฑ์นะห้องแยกโรคและระบบต่างๆไว้พร้อมแล้วเรามีห้องแยกที่เป็นห้อง negative pressure เนี่ยที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์5ห้องเราจะสามารถเพิ่มได้อีกใน4ห้องในเดือนหน้านะครับแล้วก็มีห้องกักตัวแยกอะไรต่างๆเนี่ยรวมแล้วก็100กว่าห้องที่สามารถรับรองผู้ป่วยติดเชื้อได้นะครับ สำหรับประชาชนก็ต้องมีความส่วนร่วมก็คืออันที่หนึ่งคือการป้องกันตนเองนะครับที่เราอยากให้ทุกคนเนี่ยตั้งการ์ดสูงที่ผ่านมาอาจจะการ์ดตกไปนิดนึงนะครับการสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าเวลาออกจากบ้านนะครับการหมั่นล้างมือไม่นำมือมาสัมผัสบริเวณใบหน้า ทำล้างมือบ่อยๆและอย่าเอามือไปสัมผัสจุดเสี่ยงร่วมต่างๆนะครับการเว้นระยะห่างอันนี้สำคัญมากนะครับเว้นระยะห่างหลีกเลี่ยงในการไปในที่สถานที่แออัดนะกินร้อนใช้ช้อนกลางส่วนตัวนั้นถ้าเรามีตรงนี้ทำตลอดเราก็จะเป็นวัคซีนป้องกันตัวเองได้แม้วัคซีนจริงๆจะยังไม่มาแต่ถ้าเราทำตรงนี้ก็จะถือว่าเป็นวัคซีนที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือการมีส่วนร่วมเฝ้าระวังคนที่เข้ามาจากในพื้นที่เสี่ยงถ้าเราทราบว่ามีใครมาในจากไปพื้นที่เสี่ยงถ้ายิ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงสูงนี้ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขหรือผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชนให้รับทราบแล้วก็จะมีทีมออกไปดูแลนะครับในการกักตัวและส่วนคนที่เดินทางเข้ามาเองเนี่ยนะครับก็อยากประชาสัมพันธ์ว่าถ้าท่านมาจากพื้นที่ที่เสี่ยงสูงขอให้ท่านรายงานตัวแล้วก็กักตัวเองอยู่ที่บ้านถ้ามาในพื้นที่ที่จังหวัดที่มีการระบาดแต่ยังไม่ใช่พื้นที่เสี่ยงสูงนะครับ แล้วท่านไม่ได้ไปในพื้นที่ที่เป็นไทม์ไลน์ที่ผู้ติดเชื้อเข้าไปนะครับท่านมาก็รายงานตัวแล้วก็เฝ้าดูอาการ หลีกเลี่ยงการออกไปในที่ชุมชนหากจำเป็นต้องออกก็ให้สวมหน้ากาก อนามัยทุกครั้งนะครับและถ้ามีอาการผิดปกติไม่ว่าจะเป็นไข้ไอเจ็บคอ ไม่ได้รับกลิ่นรับรสนะครับสูญเสียไปให้ท่านรีบไปพบแพทย์นะครับเราจะตรวจให้ฟรีทันทีนะครับอันนี้เราได้เตรียมการไว้รองรับหมดแล้วที่สำคัญก็คือประชาชนอย่าตื่นตระหนกนะครับขอให้ตระหนักในการป้องกันตนเองนะที่ผ่านมาก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันว่าประชาชน การลดลงไปเยอะนะครับโดยเฉพาะการสวมหน้ากากอนามัยและก็การล้างมือและการเว้นระยะห่างต่างๆครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ